ขี้อีเกียนั่น บ่มีเกียเลยล่ะเมื่อคืน ฮะ จะไปเบิ่งบ่ เห็นอยู่บ่ อยู่หม่องหั้นเลยบ่ ไล่มันบ่บาด ไปเบิ่งหัวค่ำบ่เห็น แฮ่งไปพิจารณาอยู่ เอ๊ะ มันเข้าอยู่ในฟ้าได้ก็เสียหายเท่านั้นแหล้ว แม่นอยู่บ่วะ มันคือจั่งบ่มีหม่องฮูหม่องห่างให้มันขี้ลงมาได้ เห็นแล้วก็ดีไปนะ <coughs> เขาก็สิว่าบ้านเขาหั้นแหล้วเนาะ หากินมาเขาก็มาพัก เฮานี่เป็นคนใช้เขาติ คอยปัดขี้ให้เขา ยามเขาขี้ลงมา จักภพใดชาติใดแล้ว สิไปเอาเปรียบอีเกียหมู่นี้ มันสิมารับใช้เฮา เฮาสิเอาเปรียบเขานั่นนะ เนาะ พ่อดอนเนาะ มาเป็นลูกจ้าง เฮาก็สิเอาเปรียบเขา โกงค่าแรงเขาก็บ่จัก หรือว่าใช้เขาเกินค่าแรงก็บ่จัก หรือว่าว่าฮ้ายเขา สาดเสียเทเสียก็บ่จัก วิบากกรรมเหล่านั้นมันส่งผลให้เฮาได้รับในภพชาติปัจจุบันนี่ติละบาด มันก็มาขี้ให้เฮาเมี้ยนเนาะ เป็นคนใช้มันเด้ ขี้ไปโลด เดี๋ยวเขาก็มาปัดดอก <laughs> มันบอกกันนะ บ่ต้องย้าน ขี้ไปเลย มันว่า พวกนี้มันรับใช้เฮาอยู่แล้ว ที่ว่าคุยกันนั่นนะ มันก็เลยสนุกสนาน จั่งว่านั่งเว้าไปผู้เดียว คือคนบ้านี่ นกพิราบม่วนมาอยู่นำบ้านนอก นำหมู่บ้าน วัดป่าวัดหยังจั่งซี้ มันมักปลีกวิเวกบ่วะ สมัยเก่าแต่ก่อนนั่นเขาสิเป็นพระปลีกวิเวก หาอยู่นำป่าสถานที่วิเวก ประพฤติปฏิบัติธรรม เฮานี่ก็สิเป็นคนไปก่อกวนพระบ่ ชาติปางก่อนนะ เนาะ พ่อดอนเนาะ ไปไล่พระหนีจากป่าช้า ไปไล่พระหนีจากป่า ไปหาเรื่องว่าพระว่าเจ้าไปจั่งซั้นนะ ตกมาชาตินี้เฮาก็เลยได้รับเกิดเป็นคน นกพิราบม่วนนั้นมันก็อาจจะเฮ็ดผิดพลาดบางภพบางชาติได้เกิดเป็นนกพิราบ ก็มาขี่ปีกวิเวกมาอยู่นำวัดนำป่าจั่งซี้นะ ปีกวิเวกมาขี่ให้เฮาเมี้ยน ให้เฮาเป็นกังวลใจ ให้เฮาขัดข้องหมองใจ นำขี้นกพิราบ นกพิราบบางหม่องบางที่ก็พู้นอยู่ในเมือง ในตึกราบ้านช่อง 5 ชั้น 10 ชั้นอยู่พู้น ขี่กินอยู่นำเลาะถนนหนทาง พิจารณาเบิ่ง บางเทื่อบางครั้งพวกเกิดมีอำนาจน่ะนะ บางภพบางชาติเกิดมีอำนาจ รุกป่า สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ละมันตาย ระหกระเหินหนีจากการเฮาเผาป่า จูดป่าโน่นนั่นนี่ เมืองไทยนี่ไฟป่า แต่ว่าคนจูดเด้ ไฟป่าคนจูด ตำบลคูเมืองนี่เรียกว่า เจ้าหน้าที่ดับเพลิงออกระงับไฟไหม้ อันบ่เห็นว่าตอนนี้จับต้นเพลิงได้แล้ว เป็นผู้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ฝ่าฝืนข้อห้าม ก็บ่ว่าจักเทื่อ มีแต่ว่าพนักงานดับเพลิงนำรถดับเพลิง 6,000 ลิตร ออกระงับเหตุไฟไหม้ลามทุ่ง บ่ได้อีก <laughs> โอ้ มันพวงที่นี่แหละมันสร้างบาปเลยเด้ หมายถึงคนผู้จุดผู้จูดนั่น สิ่งของที่อยู่ที่อาศัยเขาอยู่ในบ่ไฮ่ทุ่งนาผู้เหมือนบ่แม่นเถียงนาตอดปอดคือเก่าแล้วเด้อ มันเป็นตึกเป็นบ้านเขาอยู่กันมั่นคงนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาเบิดแล้วเด้ เขามีแต่แล่นนำโจรนั่นนะ ทุกมื้อนี้ แล่นนำโจร บ่ได้มีแผนดักหน้าผู้ทำความผิดนั่นนะ คือแผนแล่นนำพวกขนยาบ้า แล่นนำ โอ้ย จักสิว่าจักล้านเม็ดได้กัน ดัดแปลงรถแช่เย็นเป็นรถส่งยา แล่นแต่นำก้น บ่ดักหน้าจักเทื่อ วันดีคืนดี โอ้ย ลากสายไฟ ลากสายเน็ตข้ามพรมแดนไป ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ต่างชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน หลอกเอาเงินคนบ้าน <laughs> เมืองไทยเฮานี่ตกเป็นเหยื่อมันมากมายนะ เอาไปได้จั่งใด เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่น เจ้าหน้าที่บ้านเมือง หูหนวกตาบอดไปเบิดนะ กิเลสเนาะ กิเลสของคน ความอยากของคน เฮ็ดบ่ได้เกรงกลัวตัวบทกฎหมาย บ่ได้เกรงกลัวบาปกรรมแล้ว เฮ็ดไปโลด เกิดขึ้นมาก็จำบ่ได้ดอก ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่ เกิดขึ้นมาคือเฮานี่แหละ คนเป็นล้านๆ จำได้บ่ว่าเฮาเฮ็ดกรรมชั่วกรรมดีอิหยังไว้แหน่ แต่ภพชาติอดีตก่อนผ่านมา บ่มีผู้ใดจำได้เลย แต่ว่ามีผู้ใดพอใจบ่ ในฐานะ ณ ปัจจุบันเกิดเป็นคน เห็นบ่ เกิดมาเตี้ยโพดก็บ่พอใจ สูงโพดก็บ่พอใจ อ้วนโพดก็บ่พอใจ จ่อยโพดก็บ่พอใจ จมูกบ่ทั่งดังบ่คมก็บ่พอใจ กรามใหญ่ก็บ่พอใจ <laughs> โหนกใหญ่ก็บ่พอใจ ไปหาขูดออกทีละบาดโหนก หาขูดกรามออกทีให้มันเรียว ให้มันงาม ตาชั้นเดียวก็บ่พอใจ อยากได้ตาสองชั้นก็ไปเฮ็ดตาใหม่ จั่งซั้นนี่บ่ นั่น ความบ่พอใจในรูปพรรณสัณฐานเจ้าของเฮ็ดให้คนเป็นทุกข์ กระเสือกกระสน โอ้ย หาเงินบางเทื่อยอมโกง ยอมเป็นขโมย ลัก มีหนำซ้ำเกิดเป็นผู้ชาย เพิ่นบ่พอใจอยากเป็นผู้หญิง ไปตัดออกก่อน <laughs> โอ้ย สงสัยพวกนี้เกิดเป็นอัน ในหนังจีนเห็นบ่ พวกที่เขาไปทำอยู่ในเป็นขันทีในรั้วในวัง พระราชวังในหนังจีน เขาตัดออกเด้ พระราชาก็บ่ให้มีเด้ ตัดออก เพราะว่าอยู่ในหั้นมันมีแต่สนมของพระราชา ถ้าบ่ตัดออกเพิ่นสิไปกะลิ่มกะเลียพวกนั้นเนาะ พ่อดอนเนาะ ป้องกันไว้ ตัดไว้ ว่าซั่นนะ <laughs> เกิดขึ้นมาแล้วมาเป็นกระเทยบาด หาเงินไปแปลงเพศเจ้าของ โอ้ย มันบ่พอใจ เห็นบ่นะ ผู้ใดทำกรรมอิหยังไว้ มันก็ได้รับ ก็บ่มีความพอใจนะ เกิดขึ้นมา จำบ่ได้เด้ แต่อดีต บ่พอใจ คันถ้าเกิดมาเตี้ยแหน่ก็ โอ้ย บ่พอใจ เห็นบ่ ว่าเจ้าของเตี้ย ซื้อเกิบสูงว่าเป็นตึกบาดมาใส่บาด <laughs> ถอดเกิบออกว่าเป็นคนตกตึกบาดนี่ <laughs> บ่พอใจในความเตี้ยเจ้าของ อยากให้มันสูง อันนั้นอันนี้บ่ใหญ่โอลาโอลานคือหมู่ก็ไปหาเติมหาเพิ่ม ข้างละกิโล2 กิโลก็ว่าไป โอ้ย นี่ล่ะจำบ่ได้เด้ อดีตชาติว่าเฮ็ดว่าทำอิหยังไว้ จำบ่มีผู้ใดจำได้หรอก แต่บ่มีความพอใจเด้ เกิดขึ้นมาสติปัญญาบ่ดี บัดนี้ บ่พอใจ กูคือโง่แท้ เขาคือเก่งแท้ จั่งซี้ล่ะ บ่พอใจอีก เกิดขึ้นมาผู้ลางคนก็ทำคุณงามความดีไว้ เขาเก่งเรื่องการกีฬา แล่นเก่ง ชกมวยเก่ง ก็บ่พอใจเขา บาดตัวบ่เก่งคือเขาก็หาวิธีบังเบียดเสียดกัน เห็นบ่ นักร้องเกิดขึ้นมาเขาจักไปทำอิหยังไว้ล่ะ เกิดมาเป็นคนร้องเพลง คนติดสนั่น เป็นซุปเปอร์สตาร์ เป็นอันนั้นอันนี้ คนมักทั่วประเทศ ฆ่ากัน วางแผนฆ่า เห็นบ่ ไพวัลย์ ลูกเพชรหมู่นั้น สุริยา ฟ้าประทุมหมู่นั้น ที่คิดๆเห็นจำได้ เห็นบ่ ถูกยิงในขณะที่แสดงอยู่ก็มี บางคนบางท่าน นั่น มันดังกว่ากู อยู่บ่ได้ เห็นบ่ ก็ย้อนบ่พอใจในสถานะปัจจุบันเจ้าของทั้งนั้นนะ จะสิไปว่าใด เกิดขึ้นมา จำบ่ได้ดอก มันเป็นหยังก็ซ่างมัน ชาตินี้ จวดไปโลด เพิ่นว่า <laughs> บ่เป็นท่าเด้ แต่ว่าเว้ามันต้องคิดเด้ ฟังไปนำต้องคิดไปหาเจ้าของเด้ ต้องมีสติเด้ เฮาคู่มื้อนี้กินข้าวก็เริ่มคุยกันเสียงดังเด้ จักอิหยังผู้หนึ่งอันนั้น ครูบาอาจารย์เตือนแล้วก็ยังมีเหตุผลมาอ้างกับเพิ่นอีก บอกมีถึงว่า มันต้อง ถ้าคนมีสติตึกเลย โอ้ แม่น เฮาอาจจะมีข้อผิดพลาดด้วย เพิ่นเตือนแบบนี้แล้ว บ่เอาเด้ ยังมีข้อผิดพลาด แต่ยังบ่ฮู้จักว่าเจ้าของผิดพลาด ยังมีเหตุผลมาหักล้างกับเพิ่นอีก <laughs> โอ้ มันขาดสติจั่งซั้นเด้ คันแต่ว่าฮ้าย คันแต่บ่ฮ้าย บ่ปรามก็จั่งซั้นติล่ะ ให้บ่ลองปล่อยเบิ่ง เจียวจ้าว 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 จักไผเป็นไผ อันนั้นอันนี้ ลางคนมา อยากคุยกับพระบาด ไปฉัน ไปกินข้าวก่อนไป มันบ่ยากหรอก ข้าน้อยนะ ข้าน้อยกินสวยๆก็ได้ บ่ฮู้จักว่าเฮาใส่เพิ่นหนีจากเฮาเด้ เดี๋ยวนี้ว่าซั่น <laughs> สิบอกว่า ไปหนีซะนะ เขาได้กินข้าว เขาก็อยากไว้หน้าเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะ เขาเลยเว้า ไป พาไปกินข้าวกับหมู่ ไปรับอาหาร แต่บ่เป็นหยังดอกข้าน้อย เพิ่นยังว่าอีกอยู่ แต่ในใจเฮาบ่ฮู้จักบ่ว่าเฮาบอกให้เขาหนีจากนี่ เฮาสิกินข้าวแล้วนะ ห่วยเป็นพระมันก็หลายอย่างเด้ ขนาดถามว่าบ่ปากก็สิว่าเฮาองค์อีกล่ะ ข้าวอยู่ในปากคาในปากเพิ่นบ่ให้เว้าเด้ ในธรรมวินัยเพิ่นห้ามไว้เด้ บ่แม่นข้าวเต็มปากอยู่ก็คุยกันคือญาติคือโยมบ่แม่นเด้ จั่งว่าโอ้ยมันมีครูบาอาจารย์คอยปรามคอยห้ามไว้มันดีเนาะ เฮาอยู่นำกันนี่ก็ปรามกันนี่ที่บ่แม่นผสมโลงกันเข้าเด้ ผู้นี้เอาเรื่องนั้นมาเว้าผู้นั้นเอาเรื่องนั้นมาเว้า ญาติมันสึกจักมื้อ ไม่ออกวัดป่าโนนจิกขณะรับประทานอาหารอยู่ คำข้าววิ่งบุดหลอดลมตายกระทันหัน <laughs> เพิ่นคุยกันน่ะนะ <laughs> ซักแงกๆแล้วสั่นเลยเด้อ บ่ได้เอาเมื่อเด้ <laughs> กินข้าวแล้วล้างถ้วยแล้วพากันเผาโลดแล้ว เขาก็สิบ่ ให้แล้วแล้วเนาะเขาก็สิเอาไปโรงพยาบาลคือเก่าเนาะพ่อดอนเนาะ ตายแบบผิดธรรมชาติว่าธรรมชาติจักผิดธรรมชาติจังได๋คำเขาไปอัดหลอดลมมันเนาะ มันบ่ได้หายใจมันก็ตายกันตัว เห็นบ่แม่ใหญ่หนึ่งอยู่บ้านนาโนน บุญบั้งไฟลูกเต้าแล้วก็กลับมาบ้านมาเฮือน ซื้อบักละมดแล้วแต่กี้ลง รถไฟสถานีวรินทร์นั่น ขี่รถสามล้อเข้าตลาดพุ่นเด้ เขียงเนื้อเขียงเนื้อก็บ่ทันมีเด้ แถวอันบ้านหนองตะโพนลงมานี่พู้นสิเอาเนื้อเอาหมากอ่อนเอาบักส้มเขียวหวานก็ไปพุ่นเดียวเข้าไปตลาดพุ่นเดียว จังออกมาขึ้นรถ โดยสารอยู่หม้องคิวกระทิงแดงนั่น คุมื้อเขาเฮ็ดอิหยังบุหม้องหั้นมันนั่นแหล้ว ได้มา ซื้อบักละมดมาฝากแม่แม่ก็ กินบักละมดกับข้าวติล่ะ กินไปจั่งใดบุไปพลาดจั่งใดบุ บักคำเข้าปานไปอัดหลอดลมติล่ะ ผู้ลูกผู้พ่อ มันฉุกละหุกมันบ่เคยคิดว่าสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะมันฉับพลันเกินไปบ่ได้เตรียมตัวบ่ได้ซ้อมเนาะใหญ่บ่ได้ซ้อมเตรียมโตอิหยัง ว่าสิซอยคนแบบนี้จักแม่เป็นหยังซักกักกักกักลงตาเหลือกกันคักมาตายเลยเห็นบ่ บ่แม่นเรื่องเล่นเด้ พ่อแม่เฮาเพิ่นสอนมันจั่งบ่เกินความจริงแต่กี้เห็นบ่ กินข้าวอย่าได้คุยกัน บ่ว่าแต่หลวงพ่อไพหายเด้แม่เฮาพ่อเฮาสอนอยู่พวกเอิ้น กินข้าวอย่าได้คุยกันฟ้าวกินฟ้าวแล้ว เขาอัดหลอดลมมึงตายเนาะเพิ่นว่าแค้นเขาตายเนาะเพิ่นว่า <laughs> นั่นน่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าผู้เฒ่ากลับมาเป็นเด็กน้อยใหม่ คืออยู่บ่จัก <laughs> ช่วงหลังนี่ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง หมู่เฮาซอมเบิ่ง โอ้ ถ้าเฮาปล่อยเลยนี่ มันก็เป็นจั่งซี้ตั๊วนี่ว่า บ่ธรรมดาเด้ เสียงตัวนั้น เสียงผู้นี้ เจียวจ้าว เจียวจ้าว เจียวจ้าวขึ้น แล้วก็เรื่องนั้น แล้วก็เรื่องนี้ นี่ล่ะ ถ้ามีผู้มีสติบาดนี้ ห่วย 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 เซา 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 คุยกันได้แล้วเด้ กินข้าวซะก่อน เตือนกัน เงียบลง ถ้าเมื่อใดที่หายแน่ ได้บาดนี้ โอ้ย หน้าไข่ตึงติ่งอยู่เลยก็ได้ <laughs> บรรยากาศเปลี่ยนเลยนะ บัดนะ เป็นที่ทรงนั่นเด้ เพิ่นยังว่ากิเลสมัน ที่บอกพระโพธิสัตว์ เพิ่นตรัสรู้นี่ ยามเพิ่นละกิเลสได้นี่ เพิ่นก็บ่ทันประกาศว่าเพิ่นเป็นตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเด้ เพิ่นเบิ่งซะก่อนว่ามันสิเวียนกลับมามีอำนาจอีกบ่ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เกี่ยวข้องใจผูกมัดรัดตึง โลภะ โทสะ โมหะ ความหลง มันสิเวียนกลับขึ้นมามีอำนาจข่มเหงใจ บริหารใจเพิ่นอีกได้บ่ ละได้แล้วก็ยังบ่ทันอันนี้เด้ ซ่อมเบิ่งแล้วมันเวียนกลับมาบ่ได้เด้อ มันบ่สู้สติปัญญาขององค์พระศาสดาได้ เพิ่นจึงประกาศตนว่า เพิ่นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แผ่นดินลั่นสะเทือนสามแดนโลกธาตุเพิ่นว่า มารทั้งหลายย้าน ตายแล้วเฮาบาดนี้ ตายแล้วเฮาบาดนี้ มันว่า เจอของแท้แล้วบาดนี้ มันว่า ผู้ฮู้อุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว มันว่า มันสิบ่ได้ใช้คนทั้งหลาย ย้านเด้อ เนี่ยมันกันเฮาคือหยังตั๊ว กันเฮาได้เข้ามาใกล้ธรรมะ กันเฮาได้ฟังธรรมะฮู้เรื่อง กันเฮาได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติเรื่องศีลเรื่องธรรม มันกันไว้ มันหาแต่แนวอ้างเฮา นี่ อย่าสิฟ้าเด้อ ช่วงนี้ไปบ่ได้ดอก ผักกำลังถุงละ 200 พุ้นนะ <laughs> เร่งผักพุ้นนะ ไปบ่ได้ดอกช่วงนี้ เพิ่นว่า เนี่ย มันกันเฮาออกไปเด้ มันพอใส่เฮา มันใส่เฮาไปเฮ็ดหยัง ใส่เฮาไปเว้าพื้นกัน ใส่เฮาไปทะเลาะกัน ใส่เฮาไปเฮ็ดนั่นที่นี่ แนวบ่ดีบ่งาม มันใส่เฮาไป หน้าที่ของมันไปจั่งซั้นเด้ ฝ่ายอกุศลก็ได้ ใส่เฮาไปแบบนั้นนะ ถ้าเฮาเข้ามาฮู้ข้ออรรถข้อธรรม ฮู้คำสอนในทางพุทธศาสนา มันก็สิบ่มีผู้ใส่ติล่ะ มันก็สิมีแต่ผู้ดีๆ ไป มันก็สิบ่ม่วนมันติล่ะ มันใส่คนบ่ได้ มันเบิดอำนาจ มันต้องใส่คนได้ เห็นบ่ เป็นจั่งซั้นใด จังว่าบ้านเมืองเฮาบ่ เวลาเขาใช้คน โอ้ย อยู่นำบ้านนอกชนบท ไป แล่นไป ไปนอนอยู่นำถนน ไปย่างอยู่นำถนน ฮ้องเจี้ยวเจี้ยว บ่ได้ย้านแล้ว แก๊สน้ำตาบ่ได้ย้านแล้ว กระสุนปลอมบ่ได้ย้านแล้ว ของกิเลสมันพาไป ความโกรธ ความเกลียด ความชังนี่ล่ะ เขาปลุกระดมขึ้นมาให้เกลียดให้ชัง ไปจนต่อบัดมันเอาส่ำใด กิเลสเป็นจั่งซั้นเด้ ฝ่ายอกุศล มันก็ยั่วยุให้เฮาเกิดความเกลียด ความชัง ความอาฆาต ไป 10 ปี 20 ปีก็ยังเครียดให้กันอยู่หั่น สิหาอีหยัง บางคนบางท่านบ่เฮ็ดอีหยัง ถ้าแฉแต่ความบ่ดีผู้อื่น วิจารณ์แต่ความบ่ดีผู้อื่น อันโตบ่ดีน่ะบ่ฮู้จัก บ่ดีหม่องใดล่ะ บ่ดีหม่องยั่วยุให้คนทะเลาะเบาะแว้ง ให้คนเกลียดคนชังกันจั่งซี้ล่ะ ผู้ไปว่าหมู่บ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ ตระกูลนี่จักมันสร้างหยังให้กับประเทศชาติแหน่นะ คือกันกับผู้ไปจ้วงจาบพระเจ้าพระสงฆ์ว่าเพิ่นเฮ็ดผิดบ่ถูกจั่งซั้นจั่งซี้นั่นแหละ ผู้เพิ่นเว้าตระกูลของผู้เว้าจักเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่มองเห็นว่าเชิดชูพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแหน่ จักมีอิหยัง เฮาบัดบ่ไปเฮ็ดจั่งซั้นบัด เชื่อเขาเข้าไปโลดเด้อบัด เชื่อเขาไปโลด เห็นบ่ คือมีคนเขาไปว่า ข่าวออกไปหลวงพ่อไพเพิ่นคือดุ คือฮ้าย คือว่าแท้นะ คือบอกให้ฟัง แม่ชีไปโรงพยาบาลบัด ญาติเพิ่นไปเห็นกันอยู่โรงพยาบาล มานั่งข้างแม่ชี เขาว่าหลวงพ่อว่าเจ้าฮ้ายแท้บ่ เพิ่นว่า <laughs> บ่เคยมาจักเทื่อเด้ หลวงพ่อไพก็บ่เห็นจักเทื่อ ว่าซั่นซะ แต่ว่าได้ยินเขาว่าแล้ว ว่าซั่นซะ ว่าหลวงพ่อไพฮ้าย เจ้าคืออยู่นำได้ เพิ่นว่า <laughs> แม่ชีลาวก็ว่าเพิ่นบ่ได้ฮ้ายเด้ล่ะ ลาวว่าเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นจั่งซั้นล่ะ <laughs> นั่นนี่ล่ะ คือหมู่เฮานี่ติล่ะ ฮ้ายย้อนอิหยัง ย้อนบ่ถูกใจ ถ้าถูกใจก็บ่ว่าฮ้ายเด้เดี๋ยวนี้ เนาะ บ่ดอนเนาะ ก็ถ้าถูกใจก็ โอ้ย กินข้าวคุยนัวหัวม่วนกันที่ถูกใจ หัวจิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊ก เสียงผู้นั้น เอาเรื่องนำเนี่ยมาเว้าเรื่องแล้วม่วนซื่นกัน นั่งฟังอยู่นี่ล่ะ มื้อใดมันปรามเรื่อง เฮาคุยกันกินข้าวแหน่บัด หน้าเข่งอิงติ่ง ไปมานั่งกองเข่งใหม่นะบัดนี้ กินข้าวมิดซีดีบัด เสียงซ้อนก็บ่ฮู้ยิน แน่ เป็นจั่งซั้นติล่ะ จักสิว่าจั่งใด คุมื้อนี้ พระดีย้อนถืกกิเลสโยมนี่ก็หลาย มีแต่จั่งซั้นน่ะหลาย อาจารย์ดีย้อนถืกกิเลสโยมนี่ก็หลาย พระดีของเฮาก็ดีตามกิเลสเฮานั่นนะ ถืกจิตถืกใจก็ดี คือเคยบอกให้ฟังนี่ บอกไปทำงานเป็นกรรมกรนำเขา อยู่เมืองอุทุมพร หลวงพี่ลาวก็ดีติล่ะ บ่ดีจั่งใด ค่ำมาลาวก็เอาเงินมาซื้อเหล้าสู่กิน บ่มีเงินก็ไปยืมลาวไปเล่น ไปซื้อนั่นซื้อนี่ ยามแลงลาวก็ไปกินข้าวแลงนำ ซื้อของมาสู่กิน ดีเลยนั่น โอ้ย หลวงพี่นั่นดีคือหยังนี่ <laughs> บ่ดีจั่งใดได้กินนำลาวเนาะ แม่นบ่พ่อดอน ดีเด้อ ลองบางทีล่ะ คือเขาแห่กันหลอนเข้าวัดจั่งซี้ สมัยแต่กี้ บ้านถนนบ้านใหญ่เนาะ บางกะหลอนบางต้น บางเฮือน ลืมเอาแก้วไป ไปยืมแก้วพระอันนี้ ลืมเอาแก้วมา หลวงพ่อให้แก้วแหน่ เพิ่นว่า เอาแก้วให้เพิ่น โอ้ย ครูบาเพิ่นดีคือหยัง แต่เขาลืมแก้วเพิ่นก็เอาให้ แก้วมาแพงเหล้าอันนี้เด้อ ซึ่งสมาทานศีล ซึ่งแพงเหล้า ผู้ใดไปรับต้นกฐินก็มีเปอร์เซ็นต์เด้แต่กี้ 30 บาท ต้นใหญ่ต้นน้อยก็ซ่าง ได้ต้นละ 30 บาท โอ้ย ผู้เพิ่นฉลาดเพิ่นก็ถ้ารับแต่ตอน 4 โมงแลง 5 โมงแลง แล้วกฐินมันเข้าเนาะ บ้านใหญ่ๆ เนาะ <laughs> ให้ศีลขี้เหล้าเด้เดี๋ยวนี้ เฮามาอยู่นี่คือกันเด้อ เห็นบ่ โอ้ย เฒ่านั้นลาวก็เคยไปรับบาตร ตะกี้บิณฑบาตโนนบางน้อย ลาวคนกินเหล้าคือกัน เป็นลูกน้องพ่อใหญ่บุญดีเผาถ่าน โอ้ ลาวไปรับบาตรอยู่หม่องร้านพัสดุเขาคู่มื้อนี่ล่ะ บิณฑบาตโนนบางน้อย ลาวก็พายบาตรมา อยู่ไปอยู่มาลาวก็ตายคือผู้อื่นนั่นน่ะ ป่วยตาย ก็เลยว่าบอกเจ้าภาพเพิ่นว่า คิดเห็นลาวไปรับบาตรนำ มื้อแลงสิไปสวดมาติกาบังสุกุลให้เด้อ ว่าซั่น ทางวัดป่า ว่าซั่น เขาก็ว่า แล้วแต่พระอาจารย์ ขอบบุญขอบคุณ ยังคิดเห็นผู้ตาย ได้เวลาไปติละ ถ้ายกนั่นอาราธนาศีลสามเทื่อบ่จบพอดอน <laughs> มยัง ภันเต ติระสะเนนะ สหะ ปัญจศีลานิ ยาจามะ ขึ้นมาอีก บ่จบอีก เทื่อที่สามฮากพร้อมบาดนี้ เมาเหล้านะ อาราธนาศีลบ่จบ จนได้เปลี่ยนม้ากลางศึกแล้ว เปลี่ยนแม่ทัพกลางศึก มันก็บ่ดีแล้ว เอาผู้ใหม่อาราธนาที่บาด ซั่นบ่จบ ฮากแตกออก โอ้ย เว้ย มันเฮ็ดเล่นคือเด็กน้อย เล่นเฮียนน้อยนี่เว้ย สมมุติเอาแก้ว เอากระเบื้องเป็นเงินเป็นหยังมาซื้อตำบักหุ่ง ซื้อของหวานจั่งซั้นติล่ะ มันได้เพลิดเพลิน ได้ม่วน มันบ่ได้สาระนะ บ่เป็นจริงได้นะ เฮาคือกัน ถ้าเฮาเฮ็ดศีลเล่นแบบนั้น มันก็บ่เป็นศีลติล่ะ มันเป็นบาปติล่ะ เป็นสีลัพพตปรามาส สีลัพพตปรามาส ลูบคลำศีลเล่น เฮ็ดคือของเล่นของหยังนี่ ที่แต่มันสิบาปกรรมให้เจ้าของเลยแหล้ว ว่านั่นนะ จั่งซี้ก็ไปเห็นจั่งซี้ก็ได้ <laughs> ถ้าผู้อื่นเว้าให้ฟังก็สิบ่เชื่อ ไปเห็นกับตาเจ้าของนะ <laughs> พระไปพร้อมนั่งเรียบร้อยแล้ว พากันกราบพระ อาราธนาศีล มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ แต่ที่สามอ้วกว่านั่นนะ สองเทื่อก่อนนั่นน่ะลืมว่านั่นนะ ขึ้นใหม่อยู่เรื่อย คือกันกับว่าไปงานด้วยกันเดี๋ยว โอ้ย บ่สิได้กินข้าวง่ายปะ ถ้าอิมานิบ่มา <laughs> บ่แม่นอีตึงนี่ก็สิไคอยู่เนาะ สิได้กินคู่มื้อ อันอิมานิ มะยัง ภันเต ติสะระเน อยู่หั่นนะ ถ้าอิมานิมาแล้วพระสบายใจแล้ว สิได้กินข้าวแล้ว บาดมันแล้ว คือเฮาฟังเทศน์นั่นล่ะ แต่ได้เทศน์อวยแน่ล่ะ โอ้ย ที่หยับขาหยับแข้งเงยมือ ยุบนม ยุบมือพอหลอดเด้อ หลวงพ่อหนึ่งเนาะ บางเทศน์คือบักขามโค้งนี่ว่า เทศน์ตักลงมาก็เทศน์งอก เทศน์ตักลงมาก็เทศน์งอก ตักลงมาแต่ทีแรกว่าแต่เราสิเซาไปออกนบเพื่อจะคอจะแค่ถาสาธุอันน่ะ ดึกขึ้นอีกเป็นชั่วโมงบาดนี้ เทศน์บักขามโค้งมาเลยนะ นี่ อิมานิมาแล้วว่าสิได้กินบ่แม่น จักอุทิศให้ผู้ใดแหน่ว่านั่นล่ะ อุทิศให้เบิด บุตรีบุตตาสามีภรรยา บ่จักผีเปรต ผีบ่มีญาติมีเยือด อุทิศให้เบิด สิจบแล้วเด้ สิลงเลย ลืมไปบาดนี้ ผู้เฒ่า <laughs> สิฟังกันน่ะก็เป็น 10 นาทีแล้วว่าซั่น สิแล้วแล้วเด้ว่าซั่น ลืม เอาใหม่เนาะ เพิ่นว่า หมู่เพิ่นก็เอาใหม่ เอาใหม่ เพิ่นว่า เพิ่นบอกกัน พอถามพระจักหน่อยเด้ว่าเอาใหม่บ่ ครูบาก็บ่ว่า <laughs> แต่ถามพระสิได้บอกว่าจะบ่เอาใหม่ดอก พ่อใหญ่มันสิสวยแล้วเด้ ว่าซั่น อาตมาฉันข้าวตั้งแต่มื้อวาน 8 โมงพุ้นเด้ เจ้าจั่งสิมาอิมานิกลับไปกลับมาอยู่นี่ บ่มาจักเทื่อ อิมานิผู้นี้จะเป็นอ้วนใหญ่ดีเนาะ เว้าบ่จักเบิดจักสุบจักเทื่อ อ้าว <laughs> สิเปลี่ยนใหม่ว่าเท่า ถึงนี่เลย <laughs> นี่สิได้กินง่ายผู้น้อยเนาะ <laughs> บอกไว้แล้วละ